ครับมาเบิ่งครับทุเรียนหมอนทองนี่ครับ พอดีเอามาซื้อไปกินนะครับนี่ทุเรียนหมอนทอง นี่ครับอยู่แถวใบพัดสงเปื่อยครับนี่ ที่เมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ ทุเรียนหมอนทองเป็นครับ ขาย เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทครับ เนี่ย สุดยอดเลย
มาลองซิมมันดูว่ามันเป็นยังไง
ว้าโอ้ครับขอบคุณครับพี่ โอ้สิวะ แหมมัน มันออกแล้วติว่าหนานี่ทุเรียนพี่
แอนครับเริ่มออกแล้วครับ
โอ้
ลองซิมเบิ่งครับ
อืม
คือทุเรียนบ่
รสชาติมัน แซ่บเรื่อง อืม ไม่กินมาโดนเนี่ยผมเนี่ย สุดยอดเลย
บอกพิกัดเพิ่นแน่เด้อ
ครับ เปลือกมาก เส้นทางนี่ไปพาสงเปื่อยครับ ออกมาจากทาง เขามาในเมืองกสินนะครับทางใบพัดสงเปื่อย ตรงมาเลยครับ อีกหน่อยนึงมันก็อยู่บ่ไกลแล้วครับ อยู่บ่ไกล อยู่ถนนฝั่งไอ้ฝั่งขวามือครับเนี่ย จะตรงไป ทางทางไปทางไอ้ออกไปทางกรมราชไสได้ครับก็นั้นก็ อยู่ในเมืองกสินอยู่
ขาออกเมืองกาฬสินธุ์
ครับ ขาออกเมืองกาฬสินธุ์แล้วครับ อืม เสียขนาดเลยทุเรียนเนาะ ผมว่าเบิ่งราคาครับเนี่ย
เริ่มต้นที่ร้อยสองร้อยครับ
ก็สองร้อยกันไป
แม่น
อ๋อ
ราคาบ่แพงครับ
ครับ นี่แหละทุเรียนทุเรียนของจันทบุรีอะพี่
แม่นครับ
จันทบุรี
จันทบุรี
อืม ทุเรียนจันทบุรี
แม่นงามงาม
โอ้งามงาม โอ้โห ทุเรียนนี่ขายดี ขายดีอันบ่พี่ว่าเขามาซื้อดูป่ะ
ก็ มันก็ยามมันก็ยามยามคนกินครับช่วงนี้
อ๋อ
แต่ก็ ยังว่าล่ะราคามันสูงคนก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ช่วงนี้ก็หาเงินยากนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
แม่น
อืม
เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวเดือนหน้ามันก็เริ่มถูกแล้วครับเพราะว่ามันออกหลาย
ครับ
เดือนหน้าก็เริ่มออกหลายแล้ว
อ๋อ ครับอืม
เดี๋ยวจะฝากนายอั๋นไปจักแพ็คหนึ่งเด้อ
ครับผม <laughs> ครับผม
FC ได้นี่ FC
ครับผมให้เบิ้งช่องผมอยู่วะดิ
เบิ่งอยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ว่า ผ่านไปยังตลาดว่าสิแวะไปเฮ็ดไปเล่นนำอยู่ ก็เลยว่าโอ๊ะ
โอ้ครับผม เออ
เวลาผมก็น้อย
ครับผมอ่า
แม่น
ครับอื
เลย
ม
เพราะบ้านผมเฮ็ดลูกชิ้นขาย ผมเห็นพี่รีวิวลูกชิ้นผมอยู่
บ่โอ
แม่นลูกชิ้นเจ๊สมน่ะ
้ อยู่กินเจสมมาดิ
แม่น
โอ
กับ
้
ผมนี่ล่ะลูกชายเลา
โอ้
มื้อนั้นไปซื้ออยู่ไสเกาะ
อืม
เห็นว่า อั่น เอาลูกชิ้นไปขาย เอ๊ย ไปกินอยู่
อ่า
ที่ว่าพี่เอาไปทอด
เอาไปนั่นนะมั้งมันกระโดนแล้วเนาะ
<laughs> โดนแล้วล่ะมั้ง แม่น โดนแล้ว
โดนแล้ว ผมก็ซื้อกินดีอยู่ลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ยนะ
แม่นครับ
ซื้อกินดีอยู่
ก็เลย พอดี อั่น ทางเข้าบ้านผมอยู่นี่ล่ะ ผมก็เลยว่า เออ ยามวันได้ อั่น พอได้ อั่น มีแนวเพิ่มเติมก็เลยเอาทุเรียนมาขายนำ
ครับผม โอ้
เฮ็ดเติมเติมกันไป
อืม
เดี๋ยวฝากพี่แพ็คหนึ่งเนาะ
ครับผมครับ
มักกินเนื้อแบบใด
ครับเอาแบบไอ้
สุกพอดีกินบ่
สุกสุกสุกไปเลยละพี่
สุกพอดีกิน เอาไว้เพื่อเพื่อไปกินนำข้าวบ่
ครับผมก็
กินเป็นบ่ กินนำข้าวบ่
กินเป็นโอ้ยเก็บเคี้ยวเขาก็กินเชื่อมาไม่ค่อยกินน้ำเขาเลยไม่ได้กินนะซื้อ
บ่
ครับผมเออครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ยไปกินอยู่บ้านนู้นดี
อ่านี่นะ ครับ
งามเติบงามเติบทุเรียนงามอยู่
ครับ
ครับสวยงามอยู่ทุเรียน ไงดี เออตัว
เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสหน้าแวะมา มาเล่นนำผมเด้อ อยู่นี่ล่ะ
ครับโอ้ได้ได้พี่ได้ได้ ครับผมขอบคุณครับพี่ได้ได้
ครับ
พี่ก็แวะไปเล่นน้ำผมรดไปพาไปกินข้าวกินน้ำผมอยู่บ้านนั่นละ
บ่ เลี้ยวทางใดเกาะ
ผม
ผมยังจำบ่ได้
ขี่ไปนั่นอยู่ปากข้างฮี่นั่นเขตอำเภอยางตลาดนั่น
บ่ บ่
จุดตรงข้ามปั๊มมันเอสโซเลย
ปั๊มน้ำมันเอ็กโซ
แล้วก็มาสิถนนฟังทางทั้งพุ่นนะครับพี่ ฟังทั้งพุ่นมันถนนฟังทั้งพุ่นเล่นทั้งพุ่น อ่ามันสีมันสีเลี้ยวเขาทางทงหน้านะ
อ๋อ
ครับ
ไปดูอยู่ แต่ผมบ่ได้สังเกต
เห็นปะ โอ้บ่ครับ โอ
<laughs>
้ ไปดูแต่ว่าบ่ได้สังเกตว่าติ
แม่น
อืม มันก็นั่นหลายอยู่อันคน FC ไปหลายไปขอถ่ายรูปผมหลายอยู่
บ่
เอฟของ FC ก็เลย
นี่ล่ะ ดังแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
เออ เรื่องเรื่องปกติกับปล่อยเขาไปละคือเขามักจังไดก็เฮ็ดให้เขา
แม่นบ่
บางคนก็มาแต่ไกลก็ต้อนรับเพื่อเขา
บ่
ครับแม่นเพิ่นก็ให้เพิ่นมีกำลังใจนั่นละ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอยากมาขอถ่ายรูปมานั่นก็เออมันก็จัดให้เพิ่นก็ให้เพิ่นถ่ายจังซี่นะ บางคนก็ซื้อของไปต้อนไปฝากก็ดีอยู่
บ่
FC ก็ดีอยู่ครับ เออผมก็โอ้ยมีกินเพราะย้อนเพิ่นนำมาละ
แม่นบ่
ครับแม่น ให้จะตอบแทนบุญคุณจังได <laughs>
นึก นึกว่าแต่บ่อยู่บ้านเดะ นึกว่าแต่ไป ได้งานได้หยังทางกรุงเทพ
โอ้ย บ่อยู่บ้านอยู่ พอดีมันงานไล่สดนั่นเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ไล่ตะกี้เพิ่นจ้างไปไล่สดกรุงเทพละ
บ่
ซุมคนกรุงเทพก็เลย โอ้เขาเจ้าเฮ็ดอาคารพาณิชย์ใหม่ตัวแถวๆนี้
ครับ
ตะกี้ว่าท่านมีอาคารพาณิชย์ซ้ำเด้นี่
แม่น
นี่ครับบริเวณแถวนี้ โอ้ สร้างอาคารพาณิชย์สร้างหยังคนรวยๆเขามาสร้างไว้ อืม เอ้ยพอร์ต FC ไป เนี่ยทางไปอำเภอยางตลาดครับนี่นี่เมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่ ครับ ขอบคุณขอบใจเพิ่นมากๆครับที่เพิ่นให้ นั่นนะครับให้ทุเรียนไปกินครับเออเพิ่นก็อยากให้รีวิวให้อยู่ดอก
แม่นะครับเขามีมีฟังเราเพิ่นโทรออกมา
ครับ เพิ่นได้รับชมครับแล้วไปกินทุเรียนกันต่อ นี่แหละครับ